ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการ modify ระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ BYD นะครับตัว C นะครับ Lion 6นะครับเราไปดูนะครับการ modify ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับโดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับซึ่งมาจากเจ้าตัว BYD กันนี้ครับอันดับแรกนะครับสิ่งที่เราจะทำการ modify นะครับ1นะครับเดี๋ยวเราจะทำการออกแบบ modify นะครับเจ้าตัวตู้ซับ นะครับซึ่งตัวโครงสร้างของตัวตู้ซับนะครับเป็นตัวตู้เป็นพลาสติก ABS เพราะฉะนั้นเวลาซับทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะมีการสะท้อนสูงนะครับเป้าหมายเราต้องการ in phase นะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนเทคนิคในการ modify ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับในส่วนที่2นะครับเรามาดูนะครับวันนี้นะครับเราทำการนะครับใช้ลำโพงเดิมๆสิ่งที่เราจะทำการ นะครับ modify เข้าไปโดยการติดตั้งเจ้าตัววัสดุโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไป เพื่อเป็นการลดการสะท้อนนะครับเป้าหมายเราต้องการได้ in phase เช่นกันนะครับเรามาดูในส่วนที่3นะครับก็คือประตูชุดหน้าก็เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ลำโพงเดิมๆนะครับแล้วเราก็ทำการ modify โดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไป เป้าหมายเราก็ต้องการได้ in phase ลดการสะท้อน เดี๋ยวขั้นตอนแล้วก็เทคนิคนะครับในการ modify เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ทำไมเราถึงต้องมาทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp วันนี้ผมมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับมาทำการเช็ค นะครับสาเหตุที่เราต้องทำการติดตั้งตัวแผ่น damp นะครับมาฮะเราจะทำการทดสอบให้ฟังดูครับ นะครับ เรามาดูฮะ เราจะสังเกตเห็นมันจะมีการสะท้าน มีการก้อง มีการสั่นกระพือ นะครับ แล้วมันก็จะสร้างนะครับความถี่ออกมาความถี่หนึ่งเราเรียกเป็นพวก out of phase นะครับ เป้าหมายเรานะครับ เราต้องการได้ in phase ให้เป็นความถี่ที่มันเสริมกัน เพื่อให้ได้ลำโพงเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้นนะครับ นี่คือเหตุและผลนะครับที่เราได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เพื่อเป็นการลดนะครับ out of phase นะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบอีกรอบนึงนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการถอดเจ้าตัวตู้ซับนะครับ ซึ่งมากับเจ้าตัว BYD นะฮะอันนี้เราก็ถอดออกมาแล้วครับ โครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้เราสังเกตดูครับว่าโครงสร้างก็จะเป็น พลาสติกนะครับ ABS นะครับตัวลำโพงก็มีไซส์ขนาด 8 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการถอดดูนะครับว่าโครงสร้างภายในของเจ้าตัวตู้ซับนะครับ มีอะไรมั่งนะครับทำไม ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ถึงต้องมาทำการ modify นะครับ เดี๋ยวผมการถอดน็อตยึดก่อนนะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 ตัวนะครับ ครับเราก็ต้องการถอดออกมานะ ครับแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับแล้วก็ถอด cover ออกมาก่อนปั๊บ เราก็จะเห็นโครงสร้างของเจ้าตัว sub นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราใช้ตัวไขควงนะครับแซะนิดนึง นะครับก็จะเห็นแล้วครับโครงสร้าง ครับตัว sub นะฮะก็จะเป็นบวยคู่ตัวนี้นะฮะ ครับ เดี๋ยวผมหาเครื่องไม้เครื่องมือนะทำการถอดก่อนนะ การถอดก็ต้องระมัดระวังนิดนะครับขั้วจะมีความ ข้างบอบบางนะฮะ ครับการถอดนะฮะข้างหนึ่งละเหลือคู่หนึ่งนะฮะ ครับเราก็จะเห็นโครงสร้างของเจ้าตัว sub นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด8นิ้ว ครับตัวไว้คอยเป็นไว้คู่ นะครับแล้วเรามาดูนะครับมาลุ้นกันนะครับโครงสร้างภายในตู้มีอะไรบ้างครับเห็นไหม ก็มีแต่ความว่างเปล่า มีแต่การสะท้อน นะครับอย่าลืมนะครับเป้าหมายเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัว SubWoofer นะครับเราต้องการลดการสะท้อนเราต้องการ in phase นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เดี๋ยวเราทำการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลด การสะท้อนนะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการ modify เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายด่วนคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในรถ BYD คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเราดูงานติดตั้งแผ่น damp ดูการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเพิ่มการยึดเกาะระหว่าง damp กับตัวบรรถให้มีการยึดเกาะกันได้ดีและดูนะครับพื้นที่ในการติดตั้งนะครับครอบคลุมพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะครับหลังจากที่ทำการติดตั้งเสร็จแล้วครับเรามาทำการทดสอบกันหน่อยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเราจะได้นะครับเป็น fade in นะครับ ฟังได้มิติที่ชัดเจน นะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในรถ BYD คันนี้นะครับเรามาดูในส่วนประตูชุดหน้าก็เช่นกันเห็นไหมครับ ดูงานติดตั้งแผ่น damp ดูการยึดเกาะ นะครับโครงสร้างของเจ้าตัว body รถดูการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับแล้วมาทำการทดสอบนะครับ เป็นไงครับ fade in ชัดๆได้มิติและดีเสียงที่ชัดเจน ครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เพื่อลดค่านะครับพวก incident หรือการสะท้อนนะครับในรถ BYD คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการ modify เจ้าตัวตู้ซับ นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับเราดูการซับเสียง นะครับนิ่งมากๆนะครับไม่มีการสะท้อนเลยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ทำการประกอบเจ้าตัวSubWoofer เข้าไปนะครับเป็นไว้คู่นะฮะเราก็ทำการประกอบขั้วเข้าไปนะครับ นะแล้วเดี๋ยวเราก็ทำการนะครับ ยึดเข้าไปเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเราไป นะครับทำการทดสอบฟังดูนะครับอันนี้ก็เป็นขั้วอีกด้านหนึ่งนะฮะ ผมประกอบขั้วเข้าไปก่อน ครับซึ่งขั้นตอนนะครับ ในการ modify เจ้าตัวตู้ซับนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับแต่ให้คุณภาพเสียงที่ดีมากๆนะครับเพราะเป้าหมายเราต้องการนะครับเป็นตัวเฟดอินนะครับให้มันเสริมกันนะฮะเราไม่ต้องการนะครับการสะท้อนนะครับเพราะนั้นมันจะสร้างความถี่และจะเกิดความหักล้างกันแล้วก็ทำการประกอบเข้าไปนะ วางไปแล้วก็ใส่ตัวครอบเข้าไปนะ ครับแล้วก็ทำการยึดเข้าไปนะครับ ก็มีจุดยึดอยู่4จุดนะฮะ ก็ โดยหลักนะครับ ยึดนะครับไม่ว่าจะเป็นลำโพง sub หรือลำโพง mid bass หรือลำโพง midrange นะครับการยึดนะครับพยายามยึดตรงข้ามก่อน ครับเพื่อไม่ให้ทำโครงสร้างให้เกิดการเสียหายหรือบิดเบี้ยวของตัวโครงสร้างนะครับนะก็ใส่ ตรงข้ามเข้าไปก่อน ครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการ modify เจ้าตัวตู้ซับนะครับในรถ BYD นะครับดู นิ่งมากๆนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบพลังเบสกันดูนะครับ ครับ สำหรับขั้นตอนนะครับในการ modify นะครับระบบเครื่องเสียงซึ่งเป็นของ Infinity นะครับในรถ BYD นะครับ Sealion นะครับ6นะฮะก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเราก็ได้เห็นขั้นตอนเทคนิคในการ modify เพื่อเราให้ลำโพงนะครับทำงานได้มีคุณภาพเสียงและรายละเอียดได้ชัดเจนยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการทำงานของตัว SubWoofer นะครับจะให้เบสที่ได้หนักแน่นนุ่มนวลนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ
So you think you can tell heaven from hell, blue skies from pain? Can't you tell a green field from a cold steel rail? A smile from a veil. Do you think you can tell?
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังครับฟังนะครับ มีความไพเราะเพลิดเพลินกับรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ โดยเฉพาะพวก percussion นะครับ ถ่ายทอดมาได้เด่นชัดมาก การทำงานของเจ้าตัว SubWoofer นะครับ ให้เบสที่ได้หนักแน่นนุ่มนวลได้รูปทรงเบสที่ดีนะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคในการ modify ระบบเครื่องเสียงในรถ BYD นะครับ ตัว Sealion คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ